วัสดีครับพี่น้องแฟนๆรายการช่อง YouTube Aเติ้ลศูนย์เจ็ดครับ วันนี้ผมสิพามาเรียนบาจุฬากับปาป่องครับ นี่ครับคน คนมัดสนุครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆรายการนะครับ มาเบิ่งบ่าวงามๆกันเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อนี่ครับ มาเรียนไหนเบิ่งคือเก่าแล้วครับนี่
นะครับ
มื้อนี้อากาศดีร่มดีครับพี่น้อง ลังใส่ธนูครับ
ครับ ร้อยแปดสิบเซนครับตัวแดงเนี่ย
เอาป้าเพิ่นไปเบิ่งในทางเตือน มีหลายตัวตัว ที่เขาลงไว้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ
นี่ครับ นี่นี่บ้าป่องครับ ครับ จะได้ใส่สนุกครับตัวนี้จะเล่นก่อนครับ
ตัวนี้เดี๋ยวขึ้นเปิดฉากเลยครับ
นั่นครับเปิดช่องครับสูตรเปิดช่อง
เพราะว่าตัวนี้เป็นอย่างก่อทางเตือนตัวนี้หัวเสียบลงแล้ว
ครับ
ต้องเอาขึ้นมาเปิดฉากใหม่ ต้องเปิดฉากความยิงใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้
นะครับ
ว่าเกียร์มือให้เรา
เอ้ยไอ้แบงค์ให้เสี่ยงยุงเหรอ
เราหัวเสียบลงงานหน้าครับพี่น้อง อันนี้ตัวเกียร์มือให้เราซะก่อนครับตัวนี้
มันมีเสือกแค่อันไม่มีเสือกหลายอันอยู่ แปลไม่หมดไอ้แบงค์อ่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้อง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ร่มสิบเจ็ดครับ
วันอาทิตย์มาทางเดียว
<coughs> แม่นครับ
อืม ลงสิบเจ็ดนะครับ
นั่นครับวิธีการมัด
มัดไม่ยากครับมัดง่ายๆไม่มีอย่างมากมายครับไข่นี่ ปาแต่ยูเอาเลยครับ ปาแต่ยูเอาเลย
ครับ
ทาได้ก็ได้ครับธนูนี่ เพราะว่าจะขึ้นไปถึงฟ้าแล้วยูเนี่ยเอาลวดครับ ไม่หลุดดอก มันขึ้นกับบ่หลุดครับพี่น้อง นี่แหละ
<laughs>
ตานี่แหละครับนี่
ครับ
เกี่ยวไปเกี่ยวมา เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง เรียบร้อยแล้วครับนี่
ครับใกล้เสร็จแล้วครับ
อืมเจ้าสีอันนี้อย่างเดียวนะครับนี่ เจ้าสีเสียงส่วนเลยครับบัดนี้ นี่ เสียงส่วนนี่แม่นย่นเลยเลยครับนี่
อืม
แม่นบาทักเตือน
นะครับ
พอได้รีร้อนว่าเสียงส่วนแล้ว
เออ
ได้อย่างเดียว
ครับกำลังมัดครับ
ส่วนคือหลายแต่ อืม
โอ้ยเอาส้นเลยเอาส้นมันหล่นน่ะ
ส่วนคือหลายแต่ว่า
เสียงไว้ นะครับ ลมดีๆครับลมเย็นครับเอาไปแล้ว ความเปิดช้าครับตัวนี้ตัวแดงครับ
นี่ครับพี่น้องแล้วแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับตัวแดงครับ ครับ
ใส่ละเสียง
เดี๋ยว
วันนี้เลยดิ
งาน นี่ครับ นี่มัดกำลังจะมัดเผาครับมัดเข้า พร้อมบินแล้วครับ ตัวแดงครับ
นี่ยังมากมายครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวสีแดงครับสวยๆครับนี่
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ความซื่อสิออกสู้สายตาแล้วครับนี่
ครับ มาแล้วผมจับเอง
โอ้
เว้ย
ไป เดี๋ยวให้พนักงาน เดี๋ยวให้ทีมงานเขาจัดการ
นะครับ
จัดไป
ไปละ
นี่นะครับพี่น้องทีมงานครับ
หนึ่ง
เบิ่งนะครับเด้อบัดนี้มาเบิ่งงามๆครับพี่น้อง อยู่ลาบอีกจักหน่อยนะ เออเออบรรยากาศดีๆครับพี่น้องที่ตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮาครับ เอาบาวมาลอยเล่นครับพี่น้อง มือได้ลมดีๆนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ เอา สามสองหนึ่งไป ไปแล้วพี่น้อง เหมือนเดิมครับ สวยงามครับ โอ้ ฟังเสียงเสียงเลยครับพี่น้อง ยางมายางมา โอ้ครับพี่น้องครับ ยางมายางมา โอ้สวยสวยสวยครับสวย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับเด้อสั่งเตือน โอ้ครับผมพี่น้อง เบิ่งย่ำไหนก็งามย่ำนั่นครับบ้าวดวงนี้แม่ ขึ้นดีขึ้นเที่ยงครับครับพี่น้อง ธนูหลอนธนูหลอน นะครับพี่น้องครับผม โอ้ ปวดตอนไปว่านี่ โอ้ ตอนไป มึงไปพี่น้องมึงไป
มันร่วงดอยแม่งมาเลย
นี่ครับ ไหนครับบินหน้าบินหลังครับจนเลยมาเอามามามา
จำเป็นเบาตัวนี้
มาพี่มาพี่ มาแล้วครับ นี่ครับก็ได้สัมปทานใหญ่ครับ
มาแล้ว
เอา เอาแล้วครับบาดนี้พี่น้องบ้างเด้อ
โอ้ยเสือกก็เลยเนี่ย
ให้ทางเตือนย้อนเด้อ ครับย้อนพ่องามๆพ่อเอียงเหรียญอยู่นี่แหละ นี่ครับพี่น้อง เอาย้อนไป ล่มจีขึ้นเทิงก้อนได้ยากเดี๋ยวบาดนี้เขาล่มนี้ โอ้ครับพี่น้องไปแล้วครับมาครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องรับชมดวงต่อไปแล้วครับสามสองหนึ่งไป ร้อยสามสิบครับพี่น้องไปแล้วครับ โอ้ยครับ โอ้ยพี่น้องมาครับ ครับพี่ครับพี่ โอ้ครับพี่น้องมึงครับ พูดนะครับ โอ้ โฉบครับพี่น้องโฉบครับขึ้นสวยครับขึ้นดีมากเลยครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ โยกหรือโฉบตามสเต็ปเลยครับนี่ ตัวแดงผ่านไปแล้วครับตัวนี้เป็นตัวช่องตัดนะครับ ขาดสามดวงมือนั้นน้ำตัวที่พ่อพี่น้องไปเบิ่งคลิปด้วยครับเด้อทุลักทุเลลำบากหลายน้ำเบาครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งดวงต่อไปนะครับสองห้องนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องตัวต่อไปบ้านสองห้องครับเดี๋ยวผมจะเลียนให้เบิ่งเลยครับนี่ เอาเดินสองสามไป ไปครับพี่น้อง ไปแล้วครับ นี่ครับ สวยงามครับ เอาแล้วครับป่านนี้ เอาแล้วครับป่านนี้ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ นี่ครับสองห้องครับพี่น้อง นี่ครับว่าสองห้องครับ ครับพี่น้องขึ้นไปแล้วครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับกำลังโยกหาลมเลยครับตอนนี้ ครับพี่น้องสำหรับบรรยากาศคลิปนี้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สามตัวนะครับนี่สองห้องครับจุฬาอีกสองนะครับนี่ครับ ครับบรรยากาศอีสานบ้านนาเขาครับพี่น้องมื้อนี้อากาศดีๆนะครับมาเรียนสู่พี่น้องเบิ่งนะครับตัวนี้โยกดีขนาดครับพี่น้อง คลิปที่แล้วนี่เสียขาดเลยครับสองห้องครับ ช่างเติ้ลเป็นไง พูดแล้วครับช่างเติ้ลควบคุมสองเส้นเลยเลยครับนั่นเส้นซ้ายครับเส้นขวาครับ นี่ครับ บรรยากาศที่สวย ครับพี่น้องสำหรับคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีอะไรบางอย่างมาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เกี่ยวกับบ่าวนี่แหละครับฝากพี่น้องกดติดตามมาด้วยครับเด้อ กดติดตามมานะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้โอ้บ้านผมร่มสิบเจ็ดครับตอนนี้นะครับ ร่มดีครับครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศของห้องนะครับ ตรงหน้าแลนด์บ้านห้องครับพี่น้อง ครับแดดลมลมตกแล้วนะครับ ครับลาจากพี่น้องก็ภาพบรรยากาศสวยๆไปนะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ